แมงกะพรุนซุปถั่วมาอยู่ในเพลงนี้ได้ยังไง ตอนนี้ถ่ายไปทางไหนก็เจอแต่ not cute anymore ของน้องๆ ILLIT เอาง่ายๆเนื้อเพลงมันก็คือตรงตามชื่อเพลงเลยว่าไม่น่ารักอีกต่อไปแล้วนะ คือเขาจะโตขึ้นแล้วเขาจะเปลี่ยนมุมแล้ว เพราะฉะนั้นกระเป๋าเขาก็เป็นไง용감한 내 가방 กระเป๋าของหนูเนี่ยมันกล้าหาญมากนะ เพราะว่าไม่มี key ring ไม่มีพวงกุญแจ ไม่มี hand mirror ไม่มีกระจกพกพา 한정판 콩국수 말차보다 고소해 บะหมี่ซุปถั่วแบบ limited edition เนี่ยโอ้ยมันหอมมันมากกว่ามัทฉะอีก เมนูบะหมี่ซุปถั่วเนี่ยมันเป็นเมนูที่มีความใครชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็ไม่ชอบเลย มีความกินยากนิดนึง เป็นบะหมี่เย็นด้วยนะเออเห็นรูปน่าจะพอ get เลยใช่ปะมันเป็นอาหารที่ดูแบบโหยกินแล้วต้องมีความดูโตดูเป็นผู้ใหญ่ 강아지보단 난 느슨한 해파리가 좋아 หนูชอบแมงกระพรุนที่มันแบบชิลๆมากกว่าลูกหมา ลูกหมามันดูทำให้เป็นเด็กมีความน่ารักเป็นความ cute ไงก็จะไม่ When I get super stressed 공포 영화 좀 볼까 เวลาเครียดมากๆ เฮ้ย ไปดูหนังผีสักหน่อยดิปะคือจะมาดูcomedy อะไรแบบนี้ไม่ได้ดูการ์ตูนไม่ได้เพราะว่า I'm not cute anymore ต้องดู공포 영화 ไปเลยจ้ะ เป็นการยืนหยัดว่า I'm not cute anymore ที่มีความ cute ยิ่งกว่าเดิมไปอีก มันทำให้ดูยิ่งน่ารักกว่าเดิมไปอีก เหมือนเด็กที่กำลังจะบอกว่าหนูไม่ได้เป็นเด็กอะ